เอา ผ้าลงมาเลยครับเลย อ่าอันนี้ซิลิคอนนี่กัน ไม่ กันนะ เจ้าบอกแม่ โทรศัพท์เออผมมีเบอร์เขียนหรอก ต่างคนก็ได้สนองคงพาทุ อันนี้เป็นยังที่ลงนี่ของมันเลย เขาจะปัดป้อนก่อนนะมันลงหมูเขาไปอย่างเนี้ย
เอาปัดฟ้อนก่อนครับ
เออมา
ไปหาก่อนก็ได้
ลบลงศพหนึ่งลงที่สมุนสมกุศลนั่นไงพ่อสมพงษ์บุญกลางตลอดถึงได้แผ่ผายบุญนั่นบุญส่วนกุศลในที่คากาละวันนี้โดยกันว่าพ่อ ได้บริจาคลงศพหนึ่งลงเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นี่ นี่ โอ้
กล้องแม่นี่ก็มีลูก
โอ้ เขียนชื่อกันมาแล้วอย่าจะส่งมันจะมีวิวัฒนาการสมัยก่อนนั้นอย่างนี้ก็หาเป็นวันดีสลีสุภมังคละใจยาอันประเสริฐลำเลิศอิงขวันและยามตั้งหลายบัดนี้ไม่มีปัทมมูลศรัทธาไม่มีศรัทธาในบุญสิงห์ในมนเทียนนายทวัชชัยเนาะนั่นก่อน นางสาวณลันณณลินนิพาอารมณ์ และนางสาวกัลยาณีเหล่าศรีนาถท่านั้นไม่มีศรัทธา นางอรพันธ์นางสาว นัฐาธนัฐาที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาไว้ว่ายะถาจะน่าไปลูกยะถาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะจะนอนนี่
น่าจะนอนเหรอ
เออมันนอนสืบจะตายอ่ะณวัดศรีบุญชุมแห่งนี้ ลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าบังสุกุลของนายสุขสวัสดิ์จะมีพระรับส่วนบุญส่วนกุศลในที่ข้ากาลวันนี้โดย อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายะธัมมิโน อุปชิตวาวิตเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลไว้กับตนกับตัวและก่อรีเซ็ตชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้นายสุขสวัสดิ์ใจมีพักพบแต่ความดีแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหมดทั้งมวลขอให้มีชีวิตราบรื่นธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ญาติพี่น้องสืบต่อไป การนอนลงศพเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ในทางพุทธศาสนาเป็นบอกว่าให้มีการให้เป็นการเจริญมรณสติให้มีสติในการดำเนินชีวิตให้มีสติในการที่จะประกอบสัมมาชีพสืบต่อไปในทางคณะคางความเชื่อของชาวบ้าน เขาบอกว่าการนอนลงศพเป็นการต่ออายุตัวเก่าเช่นว่าไป ถูกหมอดูตักก็ดี หรือว่าหมอเมื่อหมอหมอตักก็ดี ก็เพื่อความสบายใจก็ได้มานอนโลงศพ การเบิ่งตาขึ้นมาก็ขอให้ได้ชำเลืองดูสักกว้างศอกยาวาซ้ายขวา เป็นจะใด โดยปกติแล้วคนตายบ่มีโอกาสที่จะได้ชำเลืองดูว่าความกว้างความยาวของโลงศพเป็นจะใด ก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่านายสุขสวัสดิ์จะมีพักได้เกิดขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในเบื้องต้นก็การติดผ้านะก็ติดดีเนาะ แล้วก็ สุดท้ายมาก็ไหม้หมดละนะ พิธีผ่านเด้อพี่เน้อ